อันนี้เดี๋ยวมาดู ใส่กระบูแดดบ้าง กระบูแดดก็คือใส่คอยางอันนี้ที่ติดมากับแป้น แป้นแปลงนี้ได้เลยนะครับ กระบูแดด กระบูแดด ก็คือเสียบได้เลยครับตัวนี้ พอดีเป๊ะเนี่ยองศามันจะเป็นอย่างนี้ครับ พอใส่ปุ๊บองศาของ ดูง่ายๆครับถ้าเราจะใช้แป้นเดิมทำก็ได้ถ้า ทำองศาได้ แต่ถ้าองศาอย่างนี้ถ้าใช้แป้นเดิมมันจะติดเสื้อสูบเพราะว่าเวลาใช้แป้นเดิมปุ๊บเราต้องตัดแป้นตรงนี้ออกแล้วก็เจียตรงนี้เพื่อให้คอยางตรงนี้เสียบเข้าไปได้ ถูกต้องไหมครับถ้าคนเคยทำจะรู้ แต่เวลาเสียบเข้าไปแล้วขบูเวลาใส่จะต้องมันลักษณะเงยประมาณนี้ ถ้าใส่แป้นแป้นเดิม แล้วก็คอลูกยางตรงนี้ไปใส่ เวลาใส่ไปขบูจะอยู่ลักษณะนี้ พอขบูอยู่ลักษณะเอียงแบบนี้ น้ำมันที่อยู่ในถ้วย พอจะนึกภาพออกไหมครับน้ำมันที่อยู่ในถ้วยก็คือจะเอียงไปด้วย สังเกตง่ายๆรถขบูที่อยู่ที่รถ ลูกค้าสังเกตง่ายๆขบูที่อยู่ที่รถจะตั้งฉากแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันอยู่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ น้ำมันนี้จะไม่ได้เต็มถ้วยนะครับน้ำมันในขบูจะไม่เต็มถ้วยจะมีประมาณค่อนนิดๆประมาณนี้ อ่าน้ำมันปกติทั่วไปจะจะไม่เต็มถ้วยถ้าเต็มถ้วยปุ๊บจะท่วมเลย รถวิ่งไม่ออก ก็คือถ้าเอียงลักษณะนี้น้ำมันก็มีโอกาสท่วมแล้วรถวิ่งไม่ออก อันนี้คือบอกอ่าคนที่ยังไม่รู้นะครับถ้าคนที่เคยทำแล้วแล้ววิ่งดีก็โอเคไปนะครับไม่ได้ว่าอะไร ก็คืออ่า อันนี้ก็ จบไปนะครับเรื่องขบูเอียง ว่าแป้นองศาผมใส่ก็คือ ถ้าใส่ปุ๊บขบูจะมีลักษณะแบบนี้ ครับ ตั้งฉากนะครับไม่เอียงนะครับ ถ้ามีเอียงบ้างกันนิดหน่อยนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะได้ครับแต่ว่าถ้าเยอะไม่ได้ ส่วนรูนี้ รูนี้คือรู รูสายเวกัม ที่เข้าก๊อกน้ำมันนะครับรูนี้ อันนี้เดี๋ยวผมเออคลิปที่แล้วผมบอกไปอีกรอบหนึ่งแล้ว แป้น อาร์ ซี ไปดูในนั้นก็ได้ ส่วนวันนี้ก็บอกอีกรอบหนึ่ง เพื่อลูกค้าที่ยังไม่ได้ดู อันนี้นะครับ อันนี้รู สายเวกัมสายอากาศที่ดูดน้ำมันไม่ใช่สายน้ำมันนะครับสาย ที่ไปเปิดระบบน้ำมันลงมาไหลเข้าเข้าเส้นนี้ นี่เส้นนี้คือเส้นน้ำมันลงมา ส่วนรูนี้ ที่ผมบอกว่ารูนี้คือเป็นรู auto lube ถ้าลูกค้าอุดรูนี้ ก็ต้องมาเสียบรูนี้ แต่ถ้าลูกค้า ใช้รูนี้ ลูกค้าก็ต้องมาปิดรูนี้ อันนี้คืออันนี้คือสลับกันนะครับสองสองรูนี้เนี่ยให้ดูใกล้ๆสองรูนี้คือสลับกันนะครับอย่าจำผิดนะครับคือปิดรูไหนรูหนึ่งนะครับ เสียบสายตัวรูปหนึ่งเส้นที่ออกจากปั๊ม รูไหนก็ได้ถ้ารูนี้ดึงไม่ออกปิดรูนี้ไปเลยแล้วเสียบรูนี้ ส่วนอันนี้ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็คือสายระบายที่เวลาน้ำมันท่วมมันก็คือจะไหลรูนี้ อันนี้คือมีสายให้ไปอยู่ถ้าเกิดใครซื้อกระบูใหม่ก็จะมีสาย สายเสียบรูนี้ระบายลงข้างล่างทิ้งลงข้างล่างนะครับปล่อยลงเลย อันนี้ก็รูระบายเหมือนกันรูระบายมีสองรู ครับ ส่วน สายคันเร่ง สายคันเร่งนี่คือต้องปอกอยู่แล้วนะครับปกติ ถ้าเป็นช่างก็จะรู้ว่าคือต้องปอกสายในให้ยาวกว่าเพราะว่า เพราะว่าคาบูเดิมมันช่วงชักมันสั้นกว่าก็อันนี้ช่วงชักยาวกว่าก็ต้องให้สายในยาวกว่าเดิมอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเนี่ย ก็ใส่ได้เลยครับ ส่วนจูนน้ำมันนี่ต้องไปไล่เองนะครับถ้าถามผมก็ ก็ประมาณสามแปด สามแปดร้อยสิบอะไรประมาณนี้ฮะแต่ต้องไปไล่อีกทีนะครับผมแต่ละคันไม่เหมือนกันนะเวลาไล่น้ำมัน ไล่นมหนู ไล่นมหนูนมหนูน้ำมันนมหนูอากาศนี่ต้องไล่ใหม่อยู่แล้วครับ เพราะถ้าใช้อันนี้ ใช้อันนี้คือลูกสูบ กับ ซีซีของแดดนี่มันก็ไม่เท่ากันแล้วครับ อาร์ ซี มันแค่ร้อยแค่แปดสิบแค่ร้อยสิบ แต่ถ้าเป็นพวกแดดมันแดด แอล เอส มันร้อยยี่สิบห้าครับ เพราะฉะนั้นพวกนมหนูกับ นมหนูอากาศนมหนูน้ำมันมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันต้องไล่ใหม่อยู่แล้วครับ ถ้าไม่ไล่ก็กินน้ำมันวิ่งไม่ออกอยู่ดีครับ แต่ถ้าไล่ลงตัวปุ๊บนี่วิ่งดีมากครับตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็โอเคนะครับรู้เรื่อง ถ้าอันไหนไม่รู้เรื่องก็ ไม่เข้าใจทัก ทักมาถามที่เพจร้านอรุ่งเรืองได้นะครับ ทักมาถามได้เลย มีอะไรตรงไหนสงสงสัยอะไร ไม่คิดตังครับถามฟรี <laughs> ปรึกษาฟรีครับ อ่าก็ฝากกด subscribe กดติดตามเพจ ให้ด้วยนะครับเออคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวอะไรก็ติดตามดู แล้วกันครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม